ผมมีหลักคิดที่ว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนไม่ต้องเกิดความหวาดระแวงภัยอาชญากรรม หากให้ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเดินคนเดียวได้อย่างสบายใจบนท้องถนนตอนกลางคืน หนึ่งในคำกล่าวของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้มีหลักคิดตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยนำหลักการและนำเทคโนโลยีนวัตกรรม และได้จัดตั้งโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า และพลตำรวจตรีอาชนะจันทร์สิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา โดยเล็งเห็นถึงความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดดำเนินการ โดยมีพันตำรวจเอกภูวราแก้วภารัตน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา ได้สนองนโยบายดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะ ตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ สอง ยกระดับการทำงานของตำรวจ ตามกรอบความคิดเรื่องระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และก้าวสู่ระบบดิจิทัล ในรูปแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ สาม บูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ เอกชน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในด้านการป้องกันอาชญากรรม โดยเขตอำเภอเมืองสงขลา มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครอง หก ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้าน ประชากรโดยประมาณ สองแสนสามหมื่นหกร้อยหกสิบเก้า คน ผู้ชาย หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสิบสี่ คน ผู้หญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบห้า คน จากข้อมูลเบื้องต้น ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา จึงได้มีการกำหนดพื้นที่สมิลา เป็นพื้นที่ safety zone เนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาใช้บริการอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นจุดศูนย์รวมงานเทศกาลต่างๆของพื้นที่เมืองสงขลาอีกด้วย พื้นที่ safety zone ของสมิลา เป็นพื้นที่ที่มีชุมชน สาม แห่ง สถานพยาบาล หนึ่ง แห่ง รัฐวิสาหกิจ สอง แห่ง สวนสาธารณะ สอง แห่ง ศาสนสถาน สาม แห่ง บ้านพักบุคคลสำคัญ สิบเอ็ด แห่ง คมนาคม ห้า แห่ง เชื้อเพลิง หนึ่ง แห่ง สถานที่ราชการ หก แห่ง สถานศึกษา เจ็ด แห่ง ผู้แทนต่างประเทศ สาม แห่ง บุคคลพ้นโทษ แปดสิบห้า คน ธุรกิจยานยนต์ สี่ แห่ง สถาบันการเงิน หก แห่ง รักษาความปลอดภัย สิบห้า คน โรงรับจำนำ สาม แห่ง โดยมีกล้อง ซี ซี ที วี หนึ่งร้อย ตัว จากพื้นที่ หนึ่งจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร
สำหรับโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของตลพวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันให้เต็มที่นะครับ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรม และก็สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยความอุ่นใจให้กับประชาชน จึงมอบหมายให้ทุกคนดูแลพื้นที่เต็มที่และเต็มกำลังความสามารถ
ขออนุญาตครับ มี การแจ้งเหตุผ่านระบบแอปพลิเคชัน Police I Love You ขณะนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับเสา เอส โอ เอส ของเรา
โอเค สื่อสารติดต่อไปยังผู้เสียหาย และก็เช็ครายละเอียดที่เสา เอส เอส ตอนนี้เลย
คุณตำรวจช่วยหนูด้วยค่ะ
ที่ตำรวจภูธรเมืองสงขลามีเหตุอะไรให้ช่วยเหลือครับ
คือหนูถูกคนร้ายชิงกระเป๋าไปค่ะ
อ๋อน้องใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอถามว่าใน กระเป๋าของน้องมีอะไรบ้างแล้วกระเป๋าของน้องลักษณะยังไงสีอะไรพอจะบอกพี่ได้ไหม
เอ่อกระเป๋าเป็นกระเป๋าสีครีมค่ะ แล้วก็ในกระเป๋ามีกระเป๋าเงินของหนูมีเงินประมาณสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วน้องพอจะจำรูปร่างของคนร้ายได้ไหม
คนร้ายตัวสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีดำใส่หมวกแก๊ปแล้วก็สวมแมสสีดำรองเท้าผ้าใบค่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเบื้องต้นน้องต้องเข้ามาที่โรงพักสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาเพื่อมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้
ช่วยหนูด้วยนะคะคุณตำรวจ
ตำรวจครับมีรับแจ้งเหตุวิ่งราวทรัพย์บริเวณวงเวียนคนอ่านหนังสือซึ่งเป็นพื้นที่ smart safety zone ครับ
ผู้เสียหายให้รายละเอียดอะไรบ้าง
เบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งว่าเป็นผู้ชายรูปร่างสูงส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับใส่หมวกแก๊ปใส่แมสสีดำครับผม ใส่เสื้อคอกลมสีดำครับรองเท้าผ้าใบครับผม
ไหนขอดูกล้องบริเวณชายหาดชลาทัศน์หน่อย
ครับผม
จากสถิติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง ภายในพื้นที่สมิหลา Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ หลังจากมีการขับเคลื่อนโครงการจำนวนของเหตุการณ์ความไม่สงบภายในพื้นที่ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ลดลงอย่างเป็นรูปธรรม โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นได้เลย หลังจากผลักดันพื้นที่สมิหลาเป็นพื้นที่ Smart Safety Zone โดยวิธีการพัฒนารูปแบบวิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยวิธีการพัฒนารูปแบบ วิธีการป้องกันอาชญากรรม โดยใช้นวัตกรรม และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหลักตำรวจชุมชนสัมพันธ์ และการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือของประชาชน อีกทั้งสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา ได้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี รายงานความปลอดภัย โดยผ่านแอปพลิเคชัน Police สี่จุดศูนย์ อีกทั้งยังมีโดรนตรวจการขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อระงับเหตุ รถตู้ ซี ซี ที วี ที่มีกล้องตรวจจับความละเอียดสูง รอบทิศทางแบบเรียลไทม์ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่ภายใน และเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ อีกทั้งการตั้งด่านตรวจสกัดตามพื้นที่สำคัญ ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุอาชญากรรม เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด และจัดช่องโอกาสในการก่ออาชญากรรมของคนร้ายในด้านความมั่นคงในพื้นที่ การจัดระบบสายตรวจในเขตเทศบาลนครสงขลา สายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง แบ่งพื้นที่เป็นเจ้าเขต หรือสายตรวจผลัดละ สิบสอง นาย นอกจากนั้นยังได้ลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และเทศบาลนครสงขลา เพื่อให้โครงการมีความต่อเนื่องและพัฒนามากขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง เขต Safety Zone จะเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่มากขึ้น เชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชน จากสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา